ขณะนี้เรากำลังเดินเที่ยวอยู่ในบนสวรรค์ชั้นอะไรไม่ทราบค่ะ
มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย
สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะสวยนะคะ
สวยเออ
อยู่บนสวรรค์นะคะ
เออแหมนางงามสวยจริงๆเลย
แต่ไม่รู้ชั้นไหนค่ะ
สวยมาก
ไม่รู้ชั้นไหนค่ะสวยงาม อันนี้เขาเรียกที่อะไร
เออ ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
สวนอะไรไม่รู้หนูดูจากบัตรหนูก็ยังไม่มี
เออ อะไรวะ
สวนดอกไม้ธรรมชาติค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงเชียงใหม่เชียงราย
อันนี้ที่เชียงไหนเชียงราย
เชียงรายเชียงราย
เชียงรายเชียงรายยังอยู่เชียงรายอยู่
เชียงราย
สวนสวนชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่าเป็นคาเฟ่ครับผม
อ๋อเป็นคาเฟ่อาเจ้เขาเป็นคาเฟ่
งามงามหลาย ๆ เลย
เขาเป็นคาเฟ่
เอออ๋อเป็นคาเฟ่
เป็นคาเฟ่แล้ว อ๋อเขาบอกเราเอาคูปองเนี้ยไปแลกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า ได้ได้เห็นลุงเขาบอก
ฮะ
รับหลังเรียกลุง
เอาเอาคูปองมาทำอะไร
แลกเครื่องดื่ม
ตรงไหนแรกตรง
คงข้างในสิคะข้างในเขาขายแน่แน่แน่ข้างบน
อ๋อจากข้างบนนะคะ เนี่ย
เขาขายกาแฟไงคะเขาเป็นคาเฟ่แต่เขาตกแต่งดอกไม้
อ๋อ
โอ้โหอลังอลัง
บนนู้น
อลังแต่คนเยอะอ่ะขนาดนี้วันนี้วันจันทร์
ใช่ เยอะมาก
นี่กลุ่มเรานะคะ
นะเนาะ ไม่ใช่
เออ
กลุ่มเรา
วันหยุดนะเนี่ย วันนี้วันจันทร์นะเนี่ย
เดี๋ยว
สวย
จะให้ขึ้นไปกันทั้งหมดเลยพวกเราอ่ะทั้งหมดเราไปยืนกันเดี๋ยวไปยืนกันทั้งหมดเลยให้
อ๋อยดูนางงามของเรา นางงามแต่แต่อันนี้
แต่ขึ้นไปยืนกันทั้งหมด
โอเค
แต่อันนี้
เลย
เดี๋ยวแบตหมด
พี่อีพี่อีหันมาหน่อยดิพี่อีหันมาหน่อยดิอ่า
อ้าว
อันนี้ก็นางงามนะคะ อันนี้อ่ะอันนี้คือแบบเซ็กซี่ที่สุดในในรถนะคะ
ค่ะ
ไม่
โอ้โห
งามไปหมดเลยค่ะ
อ่าไม่
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ตากล้องนะคะเซ็กซี่ที่สุดในในรถไม่ใช่ตากล้องนะคะ แต่เด็กที่สุดในรถอะตากล้องค่ะตากล้อง
ยอดอลังการอันนี้เชียงรายนี่เชียงใหม่
เชียงราย
โอ้ยอันนี้ให้ดูตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่พี่รอขึ้นไปด้วยใช่ไหมจ๊ะ
จุดเช็คอินเขาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เห็นคน
เพราะว่ามีเยอะ
ค่ะเราเราไปทางนู้นกันก่อนแล้วเดี๋ยว
เออได้บรรยากาศเห็นไหม
เดี๋ยวคนว่างแล้วค่อยมา
อ่ะไปขึ้น